น้ำล้างจะค่อนข้างขุ่น พอน้ำเดือดก็เอาเส้นที่ล้างแล้วลงเลย หนึ่งถึงสอง นาทีก็สุกแล้วนะ เราก็จะมาสะเด็ดน้ำออกคลุกให้เข้ากัน เส้นนะครับมีความเหนียวนุ่ม สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมนะครับเชฟทักคนเดิมนะครับในรายการไร้สาระครับซึ่งเป็นรายการที่เล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ทางอาหารนะครับแล้วก็ทริคการทำอาหารที่ไม่ไร้สาระนั่นเองนะครับวันนี้ผมจะมาชวนทำเส้นก๋วยเตี๋ยวลวกนะครับเป็นเทคนิคที่ทำยังไงก็ได้ให้เส้นน่ะหนึบแล้วถ้าจะเอากลับบ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือคนที่อยู่ที่บ้านแล้วอยากลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวแล้วเก็บไว้แล้วพอเอามากินแล้วมันไม่เกาะติดกันเป็นก้อนๆนะครับวันนี้ผมมีเทคนิคมาเล่าให้ฟังนะครับเส้นเล็กที่ดีนะครับนอกจากลวกแล้วเส้นไม่นิ่มเละแล้วเนี่ยเวลาพักให้เย็นมันจะไม่เกาะเป็นก้อนลักษณะที่เกาะเป็นก้อนแล้วใช้ตะเกียบเขี่ยแล้วกว่ามันจะออกอ่ะไม่ดีนะครับเพราะว่ามันบ่งชี้ว่าเราล้างเส้นไม่ดีนะเพราะฉะนั้นก๋วยเตี๋ยวถ้าจะให้อร่อยนะครับนอกจากตัวน้ำตัวซอสปรุงรสที่ดีแล้วนะครับตัวเส้นต้องมีวิธีการจัดการอย่างถูกต้องและเหมาะสมด้วยนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาแชร์เทคนิคให้เพื่อนๆทุกคนดูนะครับว่าลวกเส้นเล็กยังไงนะครับให้ไม่ติดกันเป็นก้อนนะครับคำว่าติดกันเป็นก้อนเนี่ยหมายความว่าเศษแป้งที่อยู่ในเส้นก๋วยเตี๋ยวเนี่ยตอนเราลวกมันจะมีอยู่สองขั้นครับก่อนที่จะลวกมันเกาะอยู่แล้วเพราะเขาต้องใส่ไว้ไม่ให้เส้นมันติดกันนะครับอันนั้นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองคือเมื่อเราลงน้ำร้อนแล้วมันจะมีแป้งที่มันแพร่ออกมาจากตัวเส้นหลักไอ้แป้งตัวนั้นแหละครับที่มันทำให้เส้นมีความติดกันดังนั้นเนี่ยหลักการมีง่ายๆครับหนึ่งล้างเส้นที่ยังไม่ลวกก่อนก็คือล้างเส้นดิบๆเนี่ยในน้ำเปล่าเพื่อเอาแป้งส่วนเกินออกนะครับข้อสองพอเอาไปลวกแล้วนะครับต้องลวกให้สุกสมบูรณ์หมายความว่าแป้งมันจะออกมาอย่างหมดจดแต่เมื่อแป้งมันออกมาหมดจดเราจะสังเกตว่าน้ำที่เราต้มมันจะมีความหนืดขึ้นเราต้องเอาเส้นนั้นนะครับไปล้างน้ำเย็นก่อนนะครับเพื่อหนึ่งเซตตัวสองล้างแป้งส่วนเกินออกแล้วค่อยเอาไปคลุกกับน้ำมันนะครับฟังหลักการกันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูวัตถุดิบที่เราจะใช้ลวกเส้นก๋วยเตี๋ยววันนี้กันเลยนะครับ วัตถุดิบของเราวันนี้นะครับมีเส้นเล็กนะครับเส้นเล็กแห้งกระเทียมเจียวนะครับพร้อมน้ำมันน้ำสำหรับล้างเส้นดิบนะครับน้ำสำหรับต้มเส้นแล้วก็น้ำสำหรับล้างเส้นที่สุกแล้วเส้นเล็กที่เราซื้อมาจากตลาดนะครับอันนี้แล้วแต่คนจะชอบถ้าชอบแบบไม่ได้หนึบมากให้เลือกเส้นข้าวเจ้าล้วนแต่ถ้าชอบมีความหนึบหนึบมีความยืดยืดนิดนึงให้เลือกเส้นที่เป็นแป้งข้าวเจ้าผสมแป้งมันนะครับน้ำที่ใช้ล้างเส้นดิบนะครับล้างเพื่อล้างเศษแป้งที่ติดมากับเส้นดิบอยู่แล้วนะครับและบางทีอ่ะเก็บอยู่ที่ตลาดนานครับมันจะมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์ก็ใช้ล้างกลิ่นอันนั้นออกไปด้วยนะครับส่วนน้ำที่ต้มไม่มีอะไรเลยครับหลักการมีอยู่อย่างเดียวยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะหลายคนต้มเส้นที่บ้านใช้น้ำน้อยแต่เส้นเยอะเพราะฉะนั้นแป้งมันก็จะเกาะอยู่กับเส้นค่อนข้างเยอะนะครับสังเกตร้านก๋วยเตี๋ยวหม้อเขาใหญ่มากลวกเส้นกี่รอบกี่รอบน้ำเขาก็ยังใสเพราะน้ำเขาเยอะส่วนน้ำล้างสุดท้ายไม่มีอะไรเลยครับถ้าเป็นน้ำเย็นได้ยิ่งดีน้ำผสมน้ำแข็งได้ยิ่งดีเพื่อ น็อกไม่ให้เส้นมันสุกต่อจะได้มีความหนึบเหนียว แล้วก็ล้างแป้งออกนะครับ ส่วนกระเทียมเจียวสามารถเอาน้ำมันอะไรก็ได้ใครดู episode ที่เป็นชนิดของน้ำมันที่เหมาะสมคำว่าเจียวมันจะกึ่งๆระหว่างทอดกับผัด ดังนั้นเนี่ยเราสามารถใช้น้ำมันปาล์มหรือว่าน้ำมันรำข้าวน้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันทานตะวันได้หมดเลย แต่ถ้าเราเจียวแบบเก็บไว้นานนะสมมติจะเจียวกระเทียมเจียวแล้วเก็บไว้ใช้ สามสี่ วัน ควรใช้น้ำมันที่ค่อนข้างเสถียรเช่นน้ำมันปาล์มหรือรำข้าว ถ้าใช้ทานตะวันหรือถั่วเหลืองแป๊บเดียวมันจะเหม็นหืน อีกหลักการหนึ่งคือต้องใช้ไฟอ่อนในการเจียวไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มลวกเส้นกันเลยนะครับ ขั้นตอนแรกในการลวกเส้นนะครับทำสิ่งที่นานที่สุดก่อนคือต้มน้ำครับจะใช้หม้อหรือใช้อะไรก็ได้แต่จำได้ไหมหลักการของน้ำลวกเส้นต้องเยอะไว้ก่อน แต่ข้อเสียของที่น้ำเยอะคือมันใช้เวลาเดือดนานแค่นั้นเองไม่มีอะไร แต่ข้อดีคือมันจะช่วยทำให้เส้นไม่ติดกันด้วยนะระหว่างรอให้น้ำเดือดนะครับเดี๋ยวผมจะมาล้างเส้นดิบในน้ำเปล่านะครับน้ำเปล่าอะไรก็ได้เยอะๆเลยนะครับแล้วก็เอาเส้นมานะครับ เนี่ยครับมันจะเอาแป้งส่วนเกินออกคือเส้นวันนี้ของผมไม่ได้มีกลิ่นอะไรแต่บางทีไปเจอเส้นที่เขาเก็บไว้ในตลาดนานมันจะมีกลิ่นเหม็นหืนน้ำเนี่ยครับก็ช่วยล้างกลิ่นออกไปได้ด้วยแล้วก็บางยี่ห้อผสมวัตถุกันเสียค่อนข้างเยอะบางทีมันเป็นเส้นที่ไม่ได้แห้งมากนะครับการล้างแบบนี้วัตถุกันเสียก็ลดลงได้ด้วยนะครับพวกโซเดียมเบนโซเอตมันละลายน้ำได้ดีมันจะออกไปหาน้ำได้เยอะเห็นไหมครับน้ำล้างจะค่อนข้างขุ่นเพราะว่าอันนี้คือแป้งส่วนเกินเราทำกันแบบนี้นะตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วนะครับเส้นเล็กของเราก็แช่อยู่ในน้ำเปล่าเนี่ยน้ำอุณหภูมิห้องประมาณห้านาทีให้ดูความขุ่นของน้ำถ้าเราไม่ล้างเส้นนะครับแป้งพวกเนี่ยครับก็จะลงไปอยู่ในน้ำต้มแล้วมันก็จะเกาะกับเส้นของเราขึ้นมาอันนี้คือสาเหตุที่ว่าทำไมเส้นของเราติดแม้ว่าจะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวนะครับเพราะฉะนั้นแป้งตอนนี้ออกไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวแป้งที่เหลือมันจะออกมาตอนต้มนะครับอันนี้คือแป้งภายนอกมันจะมีแป้งที่อยู่ใน starch granule เดี๋ยวมันจะแทรกซึมออกมาตอนที่ starch มัน gelatinization เรียบร้อยแล้วนะครับพอน้ำเดือดนะครับเราก็เอาเส้นที่ล้างแล้วนะล้างประมาณห้านาทีนะครับลงเลย ทีนี้เนี่ยชอบความสุกแค่ไหนก็ให้ลองชิมชิมดูคือตามฉลากมันจะไม่มีบอกว่าแบบเหมือนสปาเกตตี้ใช่ไหมว่า ห้าถึงเจ็ด นาทีอันนี้มันจะประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก็สุกแล้วนะครับ ระหว่างที่เรารอเส้นสุกนะครับให้เราเตรียมอีกกะละมังนึงใส่น้ำเยอะๆเลยใส่น้ำเย็นจัดไว้นะครับเอาไว้น็อกเส้นแล้วก็ล้างแป้งส่วนเกินออกถ้าดูในหม้อต้มนะครับเส้นพอมันสุกมันจะคายแป้งออกมาเพิ่มเห็นไหมคือเวลาแป้งสุกอะครับมันเป็นธรรมชาติของแป้งอยู่แล้วที่มันจะปลดปล่อยแป้งอิสระหรือว่า free amylose ออกมาเพิ่มเป็นลักษณะแบบน้ำข้นๆแบบนี้ผมเลยบอกไงถ้าน้ำตรงนี้เยอะเหมือนน้ำก๋วยเตี๋ยวแป้งที่มันออกมาก็จะโดนเจือจางแต่ถ้าน้ำไม่ได้เยอะแบบนี้มันก็จะข้นหมายความว่าถ้าเราทำกินเองที่บ้านอ่ะพอเราลวกล็อตนี้เสร็จให้เราเปลี่ยนน้ำแล้วค่อยลวกล็อตใหม่อย่าพยายามฝืนใช้น้ำเดิมมันจะยิ่งติดนะครับแต่ตามร้านเขาหม้อใหญ่ไงเขาก็ไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย เส้นนะครับผ่านไปแล้วหนึ่งนาทีก็สุกเพียงพอแล้วสังเกตว่ามันจะใสนะครับแต่ถ้าใครไม่ชัวร์ก็ชิมได้พอมันสุกแล้วก็ปิดไฟนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นเส้นที่สุกแล้วนะครับเราก็พยายามสะเด็ดน้ำออกให้หมดนะครับแล้วก็เอามาใส่ในน้ำเย็นจัดเพื่อล้างแป้งออกเป็นครั้งสุดท้ายนะครับดังนั้นกฎการลวกเส้นอ่ะมันคือสี่น้ำ สามน้ำเปล่า หนึ่งน้ำมันน้ำเปล่าแรกล้างเส้นดิบน้ำเปล่าที่สองลวกเส้นน้ำเปล่าที่สามล้างเส้นสุกแล้วก็น้ำสุดท้ายก็เป็นคลุกน้ำมันนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมแล้วน้ำนี้ก็จะขุ่นอีกเห็นไหมว่าเรากำจัดแป้งออกเยอะมากแล้วแป้งตรงนี้ครับที่มันไม่ใช่ตัวเส้นอ่ะเป็นตัวการที่ทำให้เส้นมันติดกันนี่นะครับก็เป็นเส้นที่เราลวกสุกนะครับทีนี้เราก็จะมาสะเด็ดน้ำออกให้ได้เยอะที่สุดแล้วเดี๋ยวเรามาคลุกน้ำมันกันนะครับ สะเด็ดน้ำให้ได้เยอะที่สุดนะครับเพราะน้ำก็เป็นอีกตัวนึงที่ทำให้เส้นติดกันแต่ผมย้ำอีกทีถ้าใครจะทำแบบพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำอะไรแบบนี้หรือว่าไม่ได้ทำแล้วเก็บไว้อะสามารถแกะออกจากห่อล้างน้ำต้มแล้วใช้ได้เลยแต่ถ้าอันนี้คือจะเก็บไว้แบบสต็อกไว้ในตู้เย็นแล้วพอลูกค้ามาเราค่อยเอาออกมาไม่อยากให้เส้นติดหรือว่าแหยะต้องล้างหลังลวกนะครับแล้วก็พอมันสะเด็ดน้ำแล้วก็เอาลงกะละมังที่สะอาดหลังจากนั้นอันนี้แล้วแต่เลยสามารถคลุกน้ำมันหมูก็ได้น้ำมันกระเทียมเจียวก็ได้นะครับแต่ผมอยากแนะนำน้ำมันกระเทียมเจียวเพราะไอ้เศษกระเทียมอ่ะมันจะช่วยเหมือนไปขวางไม่ให้เส้นมันมากอดกันได้อีกทีก็จะใส่ลงไปไม่ต้องเยอะนะครับอยู่แค่นี้ แล้วก็คลุกให้เข้ากันเห็นไหมครับว่าตัวเศษกระเทียมเจียวมันจะไปอยู่ระหว่างเส้นนะครับทำให้เส้นเนี่ยติดกันได้ยากขึ้นสามารถจัดเสิร์ฟได้เลยแต่ถ้าใครยังไม่เสิร์ฟก็แพ็คใส่ถุงไว้แช่เย็นรับประกันว่าเส้นถึงติดกันก็จะติดกันน้อยก็คือคลี่ได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลวกเส้นเล็กแบบไม่ให้เป็นก้อนนะครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะครับผม ขนาดผมตั้งไว้สักประมาณสิบนาทีแล้วนะครับมันก็ยังมีความร่วน เส้นนะครับมีความเหนียวนุ่มคือหลายคนอาจจะเห็นว่าเดี๋ยวก็ล้างน้ำเปล่าเดี๋ยวก็ลงน้ำเดือดแล้วก็ล้างทีคิดว่าเส้นจะเละไม่เละนะครับเส้นมันจะนิ่มลงเรื่อยๆแค่ตอนที่มันเจอน้ำเดือดเท่านั้นแต่ตอนที่เราล้างหลายๆน้ำอ่ะมันคือน้ำอุณหภูมิห้องมันแค่ไม่ได้ทำให้แป้งเละไม่ได้ทำให้แป้งสุกขึ้นแต่มันทำให้แป้งส่วนเกินโดนล้างออกไปทำให้เส้นเนี่ยครับพอไปคลุกกับน้ำมันแล้วก็ตั้งทิ้งไว้มันก็ยังเป็นลักษณะเส้นๆอยู่เห็นไหมครับเป็นเส้นปกติพอเราทำแบบนี้เสร็จเราสามารถแพ็คเข้าตู้เย็นได้แล้วสมมุติว่าลูกค้ามาเราสามารถเอาน้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกก๋วยเตี๋ยวต้มยำเทใส่พร้อมเสิร์ฟได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียเวลาลวกเส้นนะครับทำให้กระบวนการ operation หน้าร้านเร็วขึ้นสะดวกขึ้นลูกค้ารออาหารช้าลงนั่นเอง ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับสำหรับเทคนิคการลวกต้มเส้นไม่ให้ติดกันนะครับไม่ว่าจะเป็น คนทำอาหารอยู่บ้านนะครับพ่อค้าแม่ขายสามารถประยุกต์เทคนิคนี้ได้นะครับไม่ว่าจะที่บ้านหรือที่ร้านค้าของตัวเองนะครับทำให้คุณภาพของเส้นเนี่ยดีไม่ติดกันแล้วก็ทำงานหน้าร้านได้เร็วขึ้นนะครับดังนั้นนะครับหากใครมีข้อสงสัยมีคำถามอะไรหรือถ้าอยากให้ผมทำเทคนิคหรือทริคการทำอาหารไหนใน episode ถัดไปนะครับสามารถคอมเมนต์ที่ด้านล่างไว้ได้เลยนะครับและถ้าใครไม่อยากพลาดเทคนิคการประกอบอาหารหรือว่าวิทยาศาสตร์ทางอาหารที่น่าสนใจและเป็นประโยชน์กับชีวิตประจำวันก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือกดกระดิ่งที่เพจพนมรุ้งไรซ์ไว้ได้เลยนะครับผมสำหรับ episode นี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ